สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนักข่าวอินดี้ อั้มเอถอนตัว มดดำลั่นกลางรายการแฉ ตอนนี้งานศพแตงโมไม่มีเจ้าภาพแล้ว เดือดทั้งวงการเลยทีเดียว กรณีที่นางพนิดาคุณแม่ของแตงโมนิดาพัชรวีระพงษ์ได้เปิดใจผ่านรายการโหนกระแส กรณีสูญเสียลูกสาว พร้อมกับเผยเรื่องการให้อภัยไฮโซปอและโรเบิร์ต ซึ่งถูกตั้งข้อหาเพราะเป็นเจ้าของเรือและคนขับเรือ โดยแม่ให้อภัยทั้งคู่แบบ 100% ขณะที่ไม่ไว้ใจเพื่อนสนิทของลูกสาว ให้อภัยฮิปโปแค่ 50% ส่วนแอนนานั้นก่อนทำอะไรก็ต้องขออนุญาตตนก่อน ในฐานะตนนั้นเป็นผู้จัดการมรดก โดยมองว่าทั้งสองคนไปให้สัมภาษณ์ตามรายการต่างๆ โดยไม่บอกตนก่อน รวมทั้งเรื่องงานศพที่ก้าวก่ายว่าจะเปลี่ยนสถานที่จัดพิธีไว้อาลัย ล่าสุดในรายการแฉวันที่ 4 มีนาคม มดดำคชภาตันเจริญ ได้เผยว่าที่รู้มาตลอดทั้งวันจนมาถึงตอนบ่าย คือเอ ศุภชัย ศรีวิจิตรและอั้มพัชราภาไชยเชื้อ จะออกค่างานศพช่วยเหลือครอบครัว โดยมีก้องปิยะประสานให้ ซึ่งค่าใช้จ่ายจัดงานศพสัก 500,000 แต่ล่าสุดไม่มีเจ้าภาพแล้ว ทุกคนพร้อมถอนตัวแล้ว ใครจะอยากเป็นหมาล่ะ มดดำกล่าว แต่ทว่าพุดเดิ้ลยุพดี เพื่อนสนิทอีกคนหนึ่งของแตงโมก็ได้โพสต์ลงในเฟซบุ๊กโดยได้ระบุข้อความว่า อีกสิ่งหนึ่งที่เสียใจมากๆก็คือ เจ้าภาพที่ติดต่อจะมาช่วยงานศพ ขอถอนตัวออกไปทั้ง 4 เจ้า พี่โมหนูทำเต็มที่สุดความสามารถที่สุดแล้วนะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ MGR Online อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และถ้าหากใครมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ